คุณรู้ไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ผนังหินที่มันมี texture นะฮะลักษณะเหมือนกับอยากจะได้ความมีมิติแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยลายลักษณะแบบนี้นะฮะลายลักษณะแบบนี้นะ สิ่งที่เขาทำกันสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะต้องเอาหินทรายหินทรายเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาใบเนี่ยมาตัดแฟบแฟบแฟบแล้วก็กระแทกหน้ากระแทกหน้าคือการกระเทาะกระเทาะกระเทาะเพื่อให้มัน หลุดมันหักออกมาแต่ว่าไอ้ตัวใบตัดแนวตรงเนี่ยมันก็ยังคงเห็นเป็นเป็นเส้นอยู่เห็นไหมฮะ ซึ่งต้องบอกเลยเมื่อสมัยประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นเคยไปทำงานที่ภูเก็ตนะฮะแล้วก็เจ้าตัวหินทรายเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่ประมาณสักปี สองพันสี่ สองพันห้า นะฮะก็ดีไซเนอร์เขาก็สเปคมานะเป็นเป็นหินทรายแล้วเราก็ทำแล้วก็ยากที่สุดก็คือต้องหาตัวเคลือบนี่แหละไม่ให้มันเป็นเชื้อราครับทุกคนครับ เพราะว่าไอหินจริงหินธรรมชาติเนี่ยโอ้โหมันมันเป็นอะไรที่ดูดซึมความดูดซึมความชื้นแล้วก็น้ำเนี่ยเยอะมากๆนะฮะแล้วคิดดูภูเก็ตนะโอ้โหฝนตกโอ้ยบ่อยนะ ไม่เหลือครับถ้าเกิดคุณไม่เคลือบดีๆเนี่ยลาขึ้นแต่สมัยนี้ครับทุกคนครับนี่นะฮะมันมีการใช้ ดินผสมแร่ธาตุเราเรียกว่า เอ็ม ซี เอ็ม วัสดุตัวนี้เราเรียกว่า เอ็ม ซี เอ็ม นะฮะมันทำมาจากดินเหนียวนะฮะแล้วก็เอามาผ่านกรรมวิธีเนี่ยทำ texture ให้มันแข็งรูปแบบนี้ซึ่งสามารถทำลวดลายล้อเลียน <laughs> ล้อไม่ได้ล้อเลียนเลียนแบบธรรมชาติได้สวยมากๆครับทุกคนครับเนี่ยมันจะมี texture นะอันนี้จะเป็นลายหินกระแทกหน้าอันนี้ก็จะเป็นลายหินทรายที่แบบว่าเป็นผิวหินทรายอ่ะบางครั้งเราอยากจะทำให้ texture มันเป็นหินใช่ไหมแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเป็นเชื้อราใช้ตัวนี้ได้เลยครับแล้วที่สำคัญคือไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่คุณเอาไปปูอ่ะมันก็จะทำให้ค่าปูเนี่ยถูกเพราะว่ามันปูง่ายแล้วการเตรียมงานมันก็ง่ายไม่ยุ่งยากเลยและที่สำคัญเด็ดกว่านั้นก็คือเมื่อคุณต้องการผนังสมัยนี้ชอบโค้งไงลื่นไหลไงนะมันก็สามารถโค้งแฟบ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 ได้เลยเห็นไหมฮะซึ่งพวกนี้มันจะมี pattern ตามนี้เลยก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นความโชคดีของของดีไซเนอร์สมัยนี้ที่มีของเล่นให้เลือกเล่นเยอะนะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมาดูตัวอย่างจริงๆก็มาดูที่ BuiltInStudio ได้นะครับ ที่เนี่ยเราเป็น แหล่งรวมนะฮะเหมือนห้องสมุดวัสดุนะฮะเป็นแหล่งรวมวัสดุตกแต่งภายในเราก็จะมีตั้งแต่ลามิเนตวัสดุปิดผิวอุปกรณ์ fitting นะฮะ ครบทุกอย่างเลยนะฮะรวมถึงตัวอย่างกระเบื้องบางอย่างที่ ใช้บ่อยๆที่สเปคบ่อยๆนะฮะก็สามารถมาทำสเปคมาวางสเปคที่นี่ได้นะฮะสามารถทำ spec sheet ได้ทันที อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนัดเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ